สวัสดีครับ Uncle Man นะครับมาพาไปเรียนรู้ Simple Trick โอเคกลพื้นฐานพื้นฐานง่าย ๆ เลยนะครับ โอเค อย่างนี้ผมจะมาให้ดู ผมมี A อยู่ 4 ตัวนะครับ ตัวที่ 2 นะครับ ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 นะครับมี A อยู่ 4 ตัว นี่ A อยู่ 4 ตัวนะครับ โอเค เอาเรา4ตัววางไว้ตรงนี้ วางไว้ข้างบนนี้เลยนะครับวางข้างบน เราเอาตัวแรกเข้าไปในนี้นะครับ ให้มันหายไปเข้าไปในนี้เลยชับไปเลยโอเค เอาตัวที่สองวางไว้ตรงเข้าไปเสียบเข้าไปข้างในนี้ชับ หายเข้าไปข้างในแล้วเอาตัวที่สามเข้าไปอีกตรงไหนก็ช่างมัน ชับ หายเข้าไปตรงนี้ เอาตัวที่สี่เข้าไปไว้ประมาณสักเท่านี้โอเคโอเค ปึ๊บ เอาละหายไปแล้ว หายไปข้างในนี้แล้วแล้วมาดูเปิดมาดูตรงนี้ปั๊บอ้าว <laughs> A โพแดงขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้ A โพแดงเปิดมาดู A โพดำ A ข้าวหลามตัด A ดอกจิกว้ายมันขึ้นมาได้ยังไง มันขึ้นมาได้ยังไง เห็นไหมง่ายๆง่ายๆ นี่เป็นระบบระดับ basic basic เลยนะ มันน่าทึ่งมาก ๆ เลยนะ โอเค โอเค <laughs>